สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมจะมาประกาศรางวัลปืน Pantagruel 5 รางวัล แต่ก่อนหน้าที่จะไปฟังผลประกาศรางวัลครับเรามาเปิดกล่องอีเวนต์กัน <laughs> กล่อง100นะครับผมเป็นกล่องสุดท้ายที่ผมมีเหรียญแล้วเนี่ยตอนนี้มีอยู่ 16,970 ครับผมก็เปิดได้169 กล่องกันเลยทีเดียว <laughs> สำหรับในกล่องนี้นะผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยสักกล่องนะ นี่ครับผมก็จะมีพวกนี้เลยหุ่นเครปี ปืนกลโค้งครับผมสมุตาต่างๆ skin พิเศษของไอ้เจ้าปืนครับผมมีโมดูล repair มีไฟมีพลขับน้องมิสกิมีสีมีเศษ โคตรเยอะเลย มันจะรอดไหมเนี่ย <laughs> เพื่อเข้ากล่อง150มันก็แย่แล้วนะ มาครับผมหวังว่าจะได้ของดีๆกับเขาบ้างเป็นตัวๆนะ มาครับผมมาดูกันดีกว่าว่ากล่องแรก เซตแรกเลยนะ จะได้อะไรครับผมมาลองเปิดทีละกล่องก่อน กล่องแรกโอ้แหม่เปิดเดิมด้วยขอทองแล้วกันนะ ทอง เศษมา500สมุตา500มาครับผมเปิดกล่องเดียวๆสักนิดนึง เปิดก็ให้ว้าย ว้ายว้ายว้ายปึ๊บก็ให้ครับผมเคปี5,000ไอ้500อะไรวะไม่เอาแล้วไม่รอแล้วเปิดทีละ10ไปเลยครับผมมันโคตรเยอะ แวบเฮ้ย power cell มาจึงเดียวเองอะ มันแทบจะไม่มีเลยป้า เจอเขาให้ครับ เจอเขาให้อีกทีครับอุ้ยเฮ้ย110อันนี้โอเค ปึ๊บเขาให้ครับรัสดอ ลูซามูต้า อูกาโมล่าสุดท้ายดิก็กาโมล่าอีก โอ้ยอะไรเฮ้ยกา โมล่าโคตรเยอะโอเคปี 1,000 ชิ้นสุดท้ายครับผมปึ๊บเขาให้ครับปึ้งได้ power cell อันนี้โอเค ตบมือครับผม นะ โอ้ยได้ประมาณ150จ้าจ้าจ้าไปครับ มันเยอะไปเยอะไปโอ้ย งี้เราเปิดอัตโนมัติเลยแล้วกันเนาะ มันเยอะไม่งั้นเราจิ้มกันเมื่อยอ่ะปึ๊บอัตโนมือปั๊บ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 โอ้โหเศษล้วนเอาสีมาทำอะไรวะ ไปครับผม <laughs> เราก็ต้องปลื้ม <laughs> มันเป็นรางวัลพิเศษมันโอ้โห5,000ครับเป็นรางวัลพิเศษอะเนาะ แล้วทอง300ก็ยังโอเค มันไม่ได้อย่างใจเลยไม่มีแบบเฮ้ยกล่อง150เลยก็มันมาไม่มาแบบเป็นตัวตัวเลยอะ คือมันอะไรอะมันไม่ได้มาเป็นตัวตัวมันมาเป็นเศษๆอะ แต่ว่าพอรวมๆกันครับผมมันก็ได้เป็นตัวเนาะแต่ว่ามันอยากได้เป็นตัวตัวไงให้มันดูแบบสุขใจหน่อยอะไรเงี้ยเฮ้ย อะไรกัน ปรึบเขาให้ครับ โอ้โห ไป ตัวเนี้ยมีแต่เศษ500 500 2,500มีบ้าง1,100โหได้ทอง300อ้าวได้น้องมิสกิเป็นรางวัลการันตีครับผมรางวัลประกันรางวัล แต่ก็มีเยอะแล้วล่ะ เปิดปรืบนะเนี่ยน้องมิสกิแวบๆ <laughs> เอ้ยจะมาอีกอะมิสกิมัน เธอก็มาจริงๆด้วยแกเปิมกับน้องพันชี่ คือมันจะดีจริงก็บอกว่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วเธอมาอีกแล้ว <laughs> รู้ว่าน่ารักแต่ก็ไม่ต้องมาบ่อยๆบ้า ปึ๊บก็อุ้ยนี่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 เย้ ได้เหรียญโทเค็น100โอเคนะ ปรึบแต่ก็ยังเปิดไม่ได้นี่หว่า <laughs> เฮ้ยไม่พอขาดอีก70อ่ะ โอ้ยนี่ทองเยอะทองเยอะขอทองล้วนๆเลยได้ไหม ทองล้วน ทองอยู่ไหนวะ ไม่มีทองสักอันนะ โอ้ปากกาสปิริตสมุตาครับผมปืนสมุตา skin พิเศษนะ ไปครับ อะไรมันจะเกลือขนาดนี้ เกลือจริงจังเกลือจริงจังเกลือจังจริงจริงปึ๊บโอ้โหได้ทองมาก็ยังดี แต่ว่าเศษ500นั้นแบบเยอะมากเลยอ่ะ คือแบบนึกภาพดูเพื่อนๆเลยเพื่อนๆแบบมีเหรียญแบบวันละกล่องวันละกล่องแล้วคิดดูกว่าจะได้ เปิดได้500 1,000 1,000 1,100 อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็แบบ มันก็เหนื่อยนะ ปึ๊บก็ให้ครับโอได้ทองมานิดหน่อยแล้วแบบไม่มาเป็นตัวตัวเลยเว้ย คือแบบ มันต้องแล้วแต่เวลาด้วยหรือเปล่า ว่าแบบเวลานี้คนเปิดเยอะเปิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางคนก็โชคดีนะเปิดได้เป็นตัวตัวเลยเนี่ยแต่ผมไม่ได้เลยนะเนี่ยอันนี้ได้ลัสดอมาอันหนึ่งเป็นอันๆเลยเนี่ยแต่นอกนั้นก็ไม่ได้เศษอ่ะ เฮ้ย แล้วมันจะ work หรือเปล่าวะ มาอีกแล้วมิสกิมาอีกแล้วเธอ เอาปึ๊บก็ให้ครับผมโอ้มีแต่เศษสีมาเศษเศษเศษ <sighs> แย่แย่แย่นะ ปึ๊บเขาให้ครับอุ้ยนี่เครปีมาเป็นตัวตัวแล้ว มาเป็นตัวตัวก็ขอให้ได้บ้างเฮ้ยเป็นตัวตัวเป็นตัว <laughs> เออเอามาบ้างเฮ้อเอามาบ้างเฮ้อเป็นตัวตัวเนี่ย เฮ้ยนั่นแหละครับผมค่อยแบบ ค่อยชื่นใจหน่อย แต่ว่า กว่าจะเปิดได้เป็นตัวเว้ย เป็นกล่องที่กี่ร้อยเนี่ย <laughs> โอ้ยดูดิเป็นกล่องที่140กว่าพอจะได้เป็นดูตัว โอ้โหแล้วแบบเนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้ประกันรางวัลแล้ว เฮ้ยนี่ไงแบบเป็นนานแล้ว แต่กล่อง10เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นของที่แบบมา 2-3 อีเวนต์แล้วนะโอ้โห500เรียงกันเป็นตับเลย เลยโอเคได้ลัสดอมาอันหนึ่งครับผม ก็ยังพอได้อยู่ ปึ๊บ โอเค วับเฮ้ยนี่ทองเยอะหน่อยเซลล์ 1,500 อะไรอย่างงี้ค่อยโอเคครับผมนี่ มาแล้วไอ้ตัวนี้นะเครปี limited ครับ limited ครับผม โอเคไปครับเหลืออีก ไม่พอแล้วเปิดทีละกล่องครับ เฮ้ยแอม repair แอม repair amplify เย้แต่จริงผมก็มีอันแล้วล่ะนะแต่มันก็ถือว่ามันมาเป็นชิ้นๆก็ยังโอเคอ่ะ ไม่งั้นแบบเฮ้ย มาเป็นเศษไหนถ้าเกิดแอมมันมีเศษได้คงได้แต่เศษแอมอ่ะ <laughs> ดีนะมันมาเป็นอันๆครับผมเนี่ยอย่างเงี้ย500ชิ้น อีก5กล่องครับผมไป 1,500 เซลหรือทองก็ได้ไม่เอาเศษปืนนะ 1,500 โอเค นะยังดีครับผม ไป ปึ๊บก็โอ้โหนี้ไม่ต้องสืบเลยครับ <laughs> เศษล้วนๆเลยเศษล้วนๆเลยนะไปอีกครับผม นะก็ได้อยู่มั้งขอทองสามที่เดิมทองไม่ได้ทอง ปะโถเอ้ยมาอีก2กล่องครับเดี๋ยวเราไปเปิดกล่อง150กล่องหนึ่ง <laughs> ไอ้มีแววเหมือนจะได้น้องมิสกิเนี่ยเราหลบไกลๆหน่อยแล้วกันป้าบก็ยังตามมาหา <laughs> เอ้ยก็ต้องตามมาอีกเหรอเนี่ย หลบกล่องสุดท้ายครับผม กล่องสุดท้ายก็ขอทองแล้วกันนะตะกี้น้องมิสกิหลบมานี่เอาปืนอันแรกปุ๊บ นะก็ จะได้ทองไง โอเคเปิดไม่ได้แล้วงั้นเราไปกล่อง150กันดีกว่าครับผม กล่อง150ได้กล่องนึงไปได้อะไร150ขอเหรียญโทเค็นจะได้เปิดกล่อง200ได้อีกอันหนึ่ง200 1,200 2,500 เมตร 2,500 ชิ้นครับผม ก็ยังดีนะแต่ว่ามันก็เปิดไม่ได้แล้ว โถ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Pantagruel ทั้ง5อันเนี่ยใครจะได้ไปดูกันเลย เอาละครับผมมาในส่วนของการจับรางวัลกันดีกว่านะผมก็จะใช้เว็บไซต์เดิมเลยในการสุ่มจับรางวัลครับผมไปที่คลิปที่ผมให้เพื่อนๆได้ลงไอเดียไว้ครับ คัดลอกที่อยู่มา แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ Duplicate User ครับผม Duplicate นะแล้วก็ Include Replace ครับ พร้อมด้วยนี่สำคัญมากๆเลยนะต้องมี Hashtag ครับผม DMBL มาดูกันครับผมว่าจะมีอยู่ทั้งหมดกี่คน มีอยู่ทั้งหมด197คอมเมนต์ครับผมเย้ มาดูกันว่า ใน197คนเนี่ย5คนไหนจะเป็นผู้โชคดีไปครับผม คนแรกเลยที่จะได้แพนกลัวไป คือ คนแรกได้แก่ Snap 55 ยินดีด้วยนะครับผมว้าวอะไรเนี่ยครั้งนี้ต้องได้แล้วเอาก็ได้ไป ถ้า ID ถูกนะ <laughs> ID ไม่ถูกนี่เวอร์นะ ปึ๊บเข้าไปครับผม WN ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ใช่โอเคครับผมไม่ซ้ำก็ได้ไป ต่อไปครับ อันที่สอง จะเป็นของใคร อันที่สองครับผมเป็นของโอ้เพื่อนจากรัสเซียครับผม congratulation ว้าว มาดูครับผมว่าจะมีซ้ำหรือเปล่ามาชื่อมันก็คุ้นมันก็คล้ายๆกันหมดเลยเนาะเหมือนว่าคราวก่อนก็จะซ้ำๆป่ะไม่มีนะ H4 นะไม่มีครับผมก็ได้ไป แม่ก็คล้ายๆกันไงนะ โอเค ต่อไปครับผมอันต่อไปอันที่3จะเป็นของ คุณ มาโนสลัมบรู ลัมบำรุงยินดีด้วยนะครับผม ใช่ไหมคนไทยไหมมาโนส นะประมาณนั้นแล้วครับผมหมู ไม่มีแพลตฟอร์มครับเฮ้ย Android iOS Stream My Game ไม่มีครับผมไม่มีมาให้ผมก็ ว่าผิดฟาวครับผมเสียใจด้วยนะจ๊ะ โอเคแหมเสียดายเนอะไปครับผมอันที่3ครั้งที่2 เป็นของคุณโฟกไทยล้านรอบไม่เคยได้สักรอบก็เอาไป <laughs> เนี่ยผมต้องมี Android ต้องมีระบบแบบนี้ครับผมถูกต้องแล้ว ปึ๊บก็ให้ครับ MG S จะไม่ใช่ MG ไม่ซ้ำครับผมก็ได้ไป ต่อไปครับผมอันที่4นะเป็นของ ใครล่ะ อันที่4เป็นของปึ๊บปึ๊บจากรัสเซียครับผม Congratulation ว้าวนี่ สลับกันมาก็ยังได้นะครับผมขอให้มีบอกเถอะว่าระบบอะไรยังไงนะเดี๋ยวผมก็จะจัดการของผมเองแหละนี่ Android นะอุ้ย เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บ Android โอเค ผมก็จะจัดการคอมพีผมเองได้ไง แต่ตะกี้มันไม่มีไง 8i ครับผม S I ไม่มีซ้ำครับได้ไป เฮ้ยอันสุดท้ายแล้ว มาดูครับผมว่าอันสุดท้ายเนี่ยใครจะได้ เป็นของใครวะนี่อันสุดท้าย อันสุดท้ายเป็นของคุณแองเจิลสฟรีเทน <laughs> ยินดี congratulation มั่วมาแล้ว เอ้ย เดมอนเอ้ย ครับผม โอเคปึ๊บครับผม D I ไม่ซ้ำครับผม เฮ้ย อ้าว เมื่อครั้งก่อนเฮ้ยเอาโรเบโตคาร์เอาโรเบโตบารอสไปซ้ำนี่เห็นไหมนี่ ซ้ำเลยครับผม โอ้โหโชคดีจริงๆคนนี้นะ แต่ว่า ซ้ำครับผมก็ฟาว ลบจ้า โอเคแม่วันนี้ทำผิดกติกาหลายคนนะเนี่ย โอเค มาดูว่าผมอันสุดท้ายเป็นของใคร อันสุดท้ายเป็นของคุณ บัวหนู <laughs> ยินดีด้วยนะครับผม หวังว่าจะใช่นะจ๊ะ ยังไม่ได้ครับก็เอาไปสิจ้าถ้ามีไททันแล้วนะ ถ้ามีไททันแล้วนะ D N ไม่ซ้ำครับผม <laughs> ได้ไป โอเคครับ เราวันนี้ก็ครบแล้วครับผมทั้ง 5 รางวัลนะก็ยินดีกับผู้โชคดีทุกคนด้วยนะครับผม ครั้งต่อไปจะมีอะไรเพื่อนๆคอยติดตามนะ แต่ว่าน่าเสียดายไงแบบ เพื่อนๆ2คนครับผมแบบมีซ้ำคนหนึ่งอันนี้ยังเข้าใจได้ แต่ว่าบางคนนี่ไม่ได้ลง ID ไว้ไม่ได้ลงแพลตฟอร์ม ไม่ได้บอกว่า Android iOS อะไรหรือว่าอะไรครับผมเสียดายมากๆเลยนะ ขอโทษกดหน่อย <laughs> โอเคครับผมเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคอยติดตามนะ เดี๋ยววันศุกร์วันเสาร์ผมมีอะไรมาแจก โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ บอล